ครับ
ถือว่าเป็นน่าจะเป็นวันดีเลยที่ได้เห็นคู่พี่น้องมากันแบบว่าออกงานพร้อมกันเป็นยังไงบ้างครับวันนี้กับงานนี้
ครับดีครับเป็นเกียรติมากที่ได้ร่วมงานกับ Tatler อีกครั้งหนึ่ง นะครับปีที่แล้วเนี่ยเราก็ได้มา ขึ้นเวทีใน
ครับ
Tatler Best เหมือนกันในฐานะศิลปิน เราก็ได้เรียนรู้หลาย ๆ อย่าง ปีนี้ก็เลยกลับมาเป็น Creator สำหรับ Halftime Show วันนี้นะครับภูมิใจมาก ๆ ที่ได้นำเสนอสิ่งที่มันไปในทิศทางเดียวกับรางวัลที่จะมอบให้ ทุกสาขาก็คือ Restaurant Bar แล้วก็โรงแรมนะครับ
ใช่ค่ะ นอกจากโชว์นะคะ พวกเราก็มีช่วยกันคิดโชว์ แล้วก็รวมไปถึงโชว์พิเศษกับน้องต้าห์อู๋เนี่ยคือเป็นครั้งแรกเลยที่ Vietrio ได้ร่วมงานกับน้องต้าห์อู๋จะบอกว่าน้องเก่งมากๆ อยากให้ใครอยู่เนี่ยต้องรอชมเลยค่ะ เพราะว่าโชว์พิเศษมากเลย Half Time Show ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับวันนี้ถือว่ามาร่วมร้องเหมือนกันเปล่าครับ
ใช่ วันนี้ on stage นะคะ ก็อย่างที่บอกไว้เตรียมโชว์มาแล้ว แล้วก็ที่สำคัญร้อยเรียงเป็นแบบหลายรสชาตินะ ไม่ใช่แค่ Vietrio อย่างเดียว มันมี element ของ อุ๊ย บอกได้หรือเปล่า <chuckles>
ถ้าบอกได้คืออย่างว่านะดนตรีมันสามารถเกิดขึ้นกับอะไรก็ได้
ใช่
สมมติเรามีไมโครโฟนก็ทำให้เป็นดนตรีได้ใช่ไหมครับ
อาใช่
เรากำลังพูดถึง ร้านอาหารบาร์แล้วก็โรงแรมเนี่ยเราก็จะเอา สิ่งที่จับต้องได้ในร้านอาหารในบาร์ในโรงแรมเนี่ยเอามาสร้างเป็นเสียงเพลง
อืมใช
นะครับร่วมกับ
่
Vietrio ไปพร้อมๆกัน แล้วก็มีอีกกลุ่มหนึ่งที่สนุกมากคือ Time Soul Percussion
ใช
นะครับซึ่งเป็น percussion group ที่เล่นได้สนุกสนานมากๆนะมันมีความเป็นศิลปะ
่
มีความเป็นป๊อปมีความเป็น dance อยู่ใน 15 นาทีที่จะเป็น half time show วันนี้ดังนั้น ดีใจครับที่ได้เอาความ creative มาใส่ในงานนี้ครับ
ค่ะ
แต่ละคนตื่นเต้นกันไหมครับเพราะว่านานๆทีอย่างเราเองอะแบบจะได้เห็นแบบเป็นการรวมวงของเราแล้วก็ได้มาแสดงกันแบบ
ค่ะ
จริงจังอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สร้างเซอร์ไพรส์กับงานนี้
โอ้ยงาน Tatler เราภูมิใจอยู่แล้วค่ะอย่างที่บอกว่าแบบพูดถึง Tatler นะเราก็มีความภูมิใจที่ได้เล่นงานเพราะว่าอย่างดูแขกที่มาเนี่ยมาเยอะมากหลายจากหลากหลายประเทศถือว่าเป็นค่ล้ายๆกับตัวแทนชาวไทยนะ
จาก หลายประเทศใช อืมใช่
คน
ตื่นเต้นทุกครั้งนะคะ แต่ว่าเราก็ไม่ได้มาตื่นเต้นเฉยๆ เรามามอบความสนุกให้นะคะ วันนี้ก็เต็มที่ แล้วก็วันนี้โชว์ Vietrio เนี่ย ถ้าใครไม่ได้ดูหลายปีแล้วเนี่ย ครั้งนี้ได้ดูแบบจุใจแน่นอน แล้วก็สนุกมากๆนะคะ ยังไงก็รอติดตามชมกัน
มันจะมีเซอร์ไพรส์ความพิเศษยังไงบ้างคะเพราะว่าเรา
อุ๊ย
ห่างหายกันไปนิดนึงอาจจะมีไป
ถ้าพูดแล้วจะไม่เซอร์ไพรส์อะสิ
แต่
แต่
อาจจะแบบ
แย้มๆหน่อยได้แย้มๆหน่อยได้
ก็คือแบบ
spoil
พร้อมเต้นหรือเปล่าล่ะเออ
พร้อมเต้นหรือเปล่า <chuckles>
อ่า
แต่นึกถึงวงเราก็จะนึกถึงเครื่องดนตรีอะไรอย่าง
เครื่องดนตรี
ใช่ แต่เราไม่ได้มาแบบว่าแบบมานิ่งๆ
งี้
มาขรึมๆ
อา
ไม่ วันนี้เรามา ให้ทุกคนได้ขยับตัวกัน
วันนี้ขนอะไรให้หายคิดถึงบ้างครับสำหรับเพลงที่จะนำมาฝากในงานนี้ครับ
ถ้าเรายังนึกภาพดนตรีคลาสสิกกับน้องต้าอู่ไม่ออกนะฮะ วันนี้จะได้เห็นว่ามันอยู่ด้วยกันได้ยังไงนะครับ ถ้ายังนึกภาพดนตรีกับกะละมังกับแก้ว กับอะไรนะ จานชามต่างๆเนี่ยมันมาอยู่ด้วยกันได้ยังไง วันนี้จะได้เห็น เราจะได้เห็นดนตรีที่อยู่กับทุก hospitality นะครับทั้งโรงแรมบาร์แล้วก็ร้านอาหารนะครับ
ใช่ แล้วก็ curate มาเพื่องานนี้โดยเฉพาะนะคะ
ใช่ จริงเราไม่ได้ไปไหนนะ เราอยู่กันอย่างนี้ 3คนเราเดินทางแสดงตลอดจะไม่ได้มาทักทายพี่ๆ
เราอยู่ตลอด
แต่แค่แบบว่าไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้เป็นแบบ
สื่อมากก็
ใช
สาธารณะอะไรอย่างงี้
ใช่ไม่
่
ใช่ไหม
สาธารณะปิดตัวปิดตัว
เอองานปิด
วันนี้เปิดตัว
<laughs> งานปิด
งานปิด
เออ
แต่ที่จริงก็คือยังทำเพลงทำวงด้วยกัน
ทำตลอด
ใช
อยู่ตลอดเลยเหรอครับ
่ก็ไปแสดงมาหลายที่ทั่วโลก
ใช่ค่ะ
ค่อยๆไปเรื่อยๆ ตอนนี้ก็ต้องกลับมาที่บ้านเรานะคะ แล้วก็เอาความสุขมาให้คนไทยเหมือนเดิม
อันนี้ขออนุญาตถามต้องปรับเปลี่ยนตามยุคสมัย Y2K หรืออะไรเงี้ยให้เข้ากับเพราะว่าหลายๆคนแบบ
อ๋อ
อย่างเด็กรุ่นใหม่ๆอาจจะยังไม่นี่ไงแต่เราวันนี้ต้องแบบให้มันเข้ากับสถานการณ์หรือปัจจุบันอะไรเงี้ย
หลายๆเจนอาจจะแบบ
ใช่ อุ๊ย แต่ว่า Y2K มัน comeback แล้วนะ เออ
เออ
<laughs> เป็นกลายเป็น in trend แล้วอีกรอบหนึ่ง ใช่
ใช่
ไม่
สมัยนู้นเพลงบรรเลงคนอาจจะรู้สึกว่าแบบ เฮ้ย มันแปลกใช่ไหมแต่ตอนเนี้
ใช่เพราะมันมีแค่ไม่กี่วงอาจจะ
ตอนนี้ไม่แปลกแล้วนะ
ทุกคนฟังหมดแล้ว
อืม
จริงๆเด็กเจนใหม่เขาค่อนข้างที่จะเปิดกว้าง มากๆ เขาฟังเพลงทุกแนวมันไม่มีแบบ
ใช่
ใช่
ขาร็อกขาแจ๊สขาอะไรแล้ว มันมีทุกขาอยู่ด้วยกันในคนคนเดียว ดังนั้นมันเป็นเวลาที่ดีมากที่ รุ่นใหญ่อย่างเรานะครับจะมีพื้นที่เล็กๆให้เจนใหม่เขาได้ฟัง
รุ่นใหญ่ ไม่เลยเกิดทันก็ดูโอเค
เกิดทันก็คือ
กันบ้างใช่ไหมฮะ
ตั้งเขาเรียกว่าตั้งแต่เล็กจนโตโตมาด้วยกันนั่นแหละ
90 นะ เออ
ใช่
<chuckles>
<laughs>
ก็คือดูพัฒนาการไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
วิวัฒนาการ
ตั้งแต่ผมดำเป็นผมขาวแล้วเนี่ย
ไม่เลยไม่เลย
<laughs>
จะหล่อเหมือนเดิมครับ
แฟชั่นแฟชั่น <chuckles>
ค่ะ อันไหนๆมารวมตัววงแล้วขายงานสักหน่อยแล้วก็ฝากถึงงานนี้เผื่อแบบใครไปติดตามหรืออยากจะอะไรอย่างเงี้ยเผื่อจะ
คิดถึงวงเราอ่ะ
ได้เจอกันอะไรอย่างงี้
ได้เลยค่ะ
ค่ะ
ครับ
VTRIO นะคะ ก็ติดตามได้ทาง Facebook นะคะ VTRIO แล้วก็ IG VTRIO Band นะคะ แล้วก็ช่อง YouTube ด้วยนะคะ เรายังมีแบบงานผลงานออกมาตลอด ตอนนี้มีอยู่ในซีซั่นของ Music is Everywhere นะคะ แล้วก็ VTRIO and Friends ที่เราไปจะไปจอยกับเพื่อนศิลปินต่างๆนะคะ ก็รอติดตามกัน ใช่ จริงๆเรามีแบบเล็กๆออกมาตลอด
ใช่ ไม่กำลัง
เออ
ให้หายคิดถึง
อยู่ในช่วงที่เรียกว่าไงเดีย ปรับปรุงrenovate ตัวเองแล้วกัน
อ๋อ
นะครับ ดังนั้นหลาย
ใช
ๆ ผ่ลงานที่กำลังจะออกมาเนี่ยก็ฝากพี่ๆสื่อนะครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ติดตามได้
ฝากเนื้อฝากตัวอีกรอบนึงนะครับ เป็นศิลปิน
หน้าใหม่
กลุ่มใหม่หน้าใหม่นะฮะ
ศิลปินน้องใหม่ฝากเนื้อฝากตัวด้วย
ฝากเนื้อฝากตัวฮะ
ค่ะ
แต่ประสบการณ์ไม่ใหม่
ประสบการณ์ก็โอเคอยู่
ต้องเรียนรู้จากเมื่อกี้ขึ้นเวทีกับน้องต้าอู่นี่ได้เรียนรู้กับ
ได้อยู่
โอ
น้องยุคใหม่เย้อะ เก่งมาก เด็กยุคใหม่เขาแบบคล่องแคล่วเนาะเขาแบบตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดทำเร็วเราต้องเรียนรู้จากคนรุ่นใหม่
ความสามารถหลากหลาย
โอเคไหมครับขอบคุณ
ค่ะ
โอเคน
โอเค
ครับ
ะโอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวพี่ๆมองก่อนนะคะอินเสิร์ตนะ
โอ๊ย